ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ อีสานพาบิน วันนี้วันที่ 18 นะครับ มาสนาม ไอ้เจริญศรีนะครับนี่ครับดูสนามครับกว้างๆเลย เดี๋ยวหน้าฝนนี้หญ้าตรงนี้ก็จะเขียวนะครับ แต่ตรงนี้เป็นหลุมๆเป็นบ่ออยู่คือ มันจะมีสุนัขนะครับมาไอ้ขุดนะครับดูในหลุมๆเนี่ย เห็นไหมครับสนามจะไม่ค่อยเรียบนะครับ ตอนลงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเค ดูลมวันนี้นะครับกระโชกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป ไม่นานนะครับ เดี๋ยวลงมาถ้ามันเป็นท่าก็จะลงมาเลยนะครับนะครับกับเครื่องสกาย111นะครับโครงสีเขียวช่างพรอุบลราชธานีนะครับ โครงตัวนี้นะครับมีจำหน่ายนะครับ ราคาก็ติดต่อหลังไมค์นะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่ท่านคิดนะครับ มีแบบทำสีกับไม่ทำสีนะครับโครงสแตนเลสนะครับ ตอนนี้กำลังออกเป็น V ตัวใหม่นะครับ จะเป็นโครงอลูมิเนียมก็จะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคลอดนะครับ นะครับกับร่ม ดูเด็กสเน็ก 1.2 ไซส์ 18 นะครับ วันนี้เดี๋ยว test กันโอเคมาทางนี้ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นเรือช็อตแล้วก็เดินไปตรงนี้ โอเคถ่ายเลยโอเคนะครับ safety แต่งตัวนะครับ แต่งตัวก็จะมีนะครับ ล็อกเอิก ล็อกอกนะครับ ไม่ใช่เอิก ล็อกอกนะครับ อกเดียวนี่คือจุดหนึ่งที่หนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้น นะครับ ตรงนี้คือบาร์นะครับ ตรงนี้คือบาร์ไว้เกี่ยวร่มนะครับ จะมี carabiner นะครับ ตัวสีแดงๆเอาไว้ตัวเกี่ยวร่ม นะครับ ล็อกอกแล้วลงมาเอวนะครับ ไล่ลงมาเลย นี่นะครับเอว เอวก็จะมีขา คือล็อกขาทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ อย่ารีบนะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ รีบไปได้ครับของแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เหยียบคันเร่งครับ สตาร์ทนะครับ ให้สัญญาณสตาร์ทคือจะหันตัวใบพัดออกไปทางไม่มีคนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าดูว่าข้างหลังไม่มีคนแล้ว แล้วก็หันไปสตาร์ทนะครับ ของผมจะเป็นเครื่องสกายจะเป็นแบบดึงนะครับ ดึงสตาร์ทนะครับ สกายจะดึงออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชักกลับคืนแล้วก็ดึงยาวครับ ก็จะติดนะครับ โอเค มาดูการเกี่ยวร่มครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวร่มนะครับ carabiner จะเรียก carabiner นะครับ ก็จะเอา ชุดร่มตัวนี้นะครับ เลเซอร์หรือว่า เลเซอร์นะครับ เอามาใส่มาเกี่ยวกับตรงนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็หยิบมา control นะครับ control ก็เปรียบเสมือนพวงมาลัยรถนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เบรกอยู่ในตัว นี่นะครับ control แล้วก็จับสาย A สาย A คือสายยกร่มนะครับ ก็จะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวดูตอนขึ้นเลยครับ
อะไร บ้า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  อร่อยไหมคะลูก น้องน้องอยู่บ้านเหรอ เออน้องอยู่บ้านเออมาเราไม่อยู่แล้วมาแล้ว
พ่อบอกให้วิ่งเข้าไปสัมภาษณ์
สนามเจริญศรี ปวดขานิดนึงนะครับ ขายังไม่หายดี เอาเท่านี้พอ โอเคครับ เจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ